อันนี้นะครับที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับจริงๆอะครับเป็นลูกชายผมชื่อเจ้าตัวเล็กนะครับเจ้าเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องปรับดินด้วยระบบ Laser Land Leveling ครับ เจ้าตัวเล็กก็จะลากหางบุ้งกี๋ก็คือตัวปรับดินด้วยระบบเลเซอร์ครับการทำงานก็จะมีตัวส่งสัญญาณ คือตัวนี้ครับแล้วก็ติดอยู่ที่หางรถไถตัวนั้นก็คือเป็นตัวรับนะครับ ถ้าเราเจอดินที่สูงครับเจ้าระบบเลเซอร์ตัวนี้ก็จะสั่งให้ไฮดรอลิกครับกดบุ้งกีลงแล้วก็อุ้มดินไปเจอตรงไหนที่เป็นพื้นต่ำ เจ้าระบบเลเซอร์ตัวนี้ก็จะออกคำสั่งว่าให้ปล่อยดินลงทีนี้ครับเขาก็จะทำงานวนไปอยู่อย่างนี้ครับทั้งแปลงจนเรียบ ผมก็จะอธิบายการทำงานของเจ้าระบบเลเซอร์หรือว่าการปรับดินด้วยระบบเลเซอร์คร่าวๆให้ฟังนะครับก็จะมี1ครับตัวส่งสัญญาณครับแล้วก็ตัวรับสัญญาณอยู่ที่หางรถไถแล้วก็ระบบไฮดรอลิกที่เป็นตัวออกคำสั่งให้บุ้งกียกขึ้นยกลงแล้วก็ตัวส่งกำลังหรือตัวที่เป็นตัวฉุดก็คือ รถไถครับ ครับผมลองดูที่หางรถไถตอนนี้นะครับเขาขึ้นสีเขียวหมายความว่าแปลงเนี่ยครับมีระดับที่แบบค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วถ้าเขาขึ้นสีเขียวแล้วมีสีแดงอยู่ข้างล่างก็หมายความว่าแปลงนี้ครับยังมีหลุมอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าเขาขึ้นสีแดงอยู่ข้างล่างโดยตรงเลยเครื่องก็จะบอกว่าตรงนี้ครับยังเป็นพื้นที่หลุมอยู่นะให้เอาดินจากที่สูงมาถมหน่อยหรือระหว่างที่เครื่องเขาวิ่งไปครับแล้วเป็นสีแดงขึ้นข้างบนนะครับก็หมายความว่าตรงส่วนนี้ครับคือพื้นที่สูงของแปลงนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการทำงานของเครื่องระหว่างที่คนขับขับรถไปเขาก็จะเห็นแสงนี้เหมือนกันก็จะมีอยู่ในห้อง control ของคนขับหรือว่าอย่างพวกเราอยู่ตรงนี้เราก็สามารถดูการทำงานของเครื่องได้ว่าตอนนี้ครับดินที่รถวิ่งอยู่ครับเป็นพื้นที่สูง เสมอแล้วหรือว่าเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ครับ ในทุกๆแปลงของศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดที่เราทำเองครับเราก็จะปรับดินด้วยระบบเลเซอร์เป็นขั้นพื้นฐานเลยครับก็คือนาต้องเรียบก่อนที่เราจะปลูกข้าวหรือจะทำอะไรครับพื้นที่ต้องเรียบอันนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยครับที่เราต้องทำ แล้วก็การที่จะใช้ระบบ Laser Land Levelling หรือการปรับดินด้วยระบบเลเซอร์เข้ามาตรงนี้ครับสิ่งที่เราจะได้เพิ่มคือความเรียบที่มีระดับ บวกลบต่างกันทั้งแปลงครับไม่เกิน5เซนครับซึ่งถ้าเราไม่ใช้ เทคโนโลยีตัวนี้เราใช้รถแทรกเตอร์ธรรมดาแล้วคาดคะเนด้วยสายตาครับการที่จะทำให้พื้นนาทั้งแปลงต่างระดับเพียงบวกลบ5เซนนี้ถือว่าเป็นเรื่องยากแต่ว่าเมื่อมีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาครับก็ถือว่า ช่วยเราได้เยอะมากเลยครับ ที่จะทำให้นาทั้งแปลงต่างระดับกันบวกลบไม่เกิน 5 เซนครับ เมื่อเราสามารถปรับดินให้เรียบเสมอกันทั้งแปลงแล้วนะครับ จะมีผลดีอย่างมากในการปลูกข้าวครับ เราจะสามารถดึงศักยภาพในการปลูกข้าวออกมาได้ทั้งหมด 100% เลยครับ ถ้า เกษตรกรท่านใดมีโอกาสได้ปรับแปลงให้เรียบอย่างนี้ แล้วเกษตรกรท่านนั้นเข้าใจวิธีการปลูกข้าวนาหยอดแบบถูกวิธี รู้จักวิธีการกำจัดวัชพืช รู้จักเรื่องโรคและแมลง รู้จักเรื่องของธาตุอาหารต่างๆ ในการทำเกษตรกรท่านนั้นนะครับ จะสามารถปลูกข้าวแล้วก็ดึงศักยภาพในการปลูกข้าวออกมาได้ทั้งหมด 100% เลยครับ และด้วยความที่แปลงนาเรียบเสมอกันทั้งแปลงนะครับ ข้อดีของเขาคือฝนตกเพียงแค่1คืนครับ น้ำจะสามารถกระจายทั่วแปลงเลยครับ ได้เสมอกัน ซึ่งมันถือว่าเป็นโอกาสอย่างมากเลยครับ ในการปลูกข้าวในนาน้ำฝน ซึ่งเรา ไม่จำเป็นต้องรอให้ฝนตกเยอะๆ ถ้าเรามีแปลงนาที่เรียบเสมอกันนี้ ฝนตกแค่1คืนก็จะเป็นโอกาสให้เราสามารถใส่ปุ๋ยได้แล้วครับ หรือว่านาที่อยู่ในเขตชลประทาน จากเดิมที่ท่านเคยอาจจะสูบน้ำเข้านา 5 วัน ถ้ามีโอกาสได้ปรับนาเลเซอร์อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้สูบน้ำลดลงเหลือเพียงแค่ 2 วันครับ อันนี้คือข้อดีของนาเลเซอร์ครับ ในเรื่องการประหยัดน้ำแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ข้าวครับ เขาได้รับน้ำมากขึ้นในนาที่อยู่ในเขตนอกชลประทานครับ แล้วก็แปลงนาที่เรียบเสมอกันอย่างเงี้ยครับ เมื่อได้ปลูกข้าวแล้วครับ ต้นข้าวครับเขาก็จะเกิดขึ้นมาเสมอกันทั้งแปลง มองไปดูแล้วก็สวยงาม แล้วก็ไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้นนะครับ ผลผลิตต่อไร่ก็จะสูงขึ้นมากกว่าปกติถึง 20% ครับ ถ้าเผื่อสนใจวิธีการทำนา หยอดด้วยวิธีการสมัยใหม่พร้อมกับเครื่องจักรและเทคโนโลยีนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามโครงการศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดได้นะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยหรือสนใจในหัวข้อใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่โครงการศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดนะครับ เราจะทำการบ้านแล้วก็จะ เข้ามานำเสนอให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ ก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ